สวัสดีค่ะ น้องยุนอานะคะ ตอนนี้อายุ เก้า เดือนแล้วค่ะ <laughs> วันนี้จะมากินสตรอเบอรี่โชว์ใช่ไหมลูกนะ สตรอเบอรี่ยักษ์นะคะ ลูกใหญ่ๆเลย นี่ดูหน้านะ ดูหน้ากับสตรอเบอรี่ <gasps> โอ้ใหญ่มากนะลูกอ่ะ เริ่มเลย เริ่มเลย มัมมัมกินด้วยกันนะลูกนะ อืม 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 ดูสินะ มันไม่เปรี้ยวนะลูก มันหวาน หวานออก มันหวาน มันหวาน กินดีๆเนี่ย ลูกใหญ่ๆเนี่ย อร่อย อืม หนึ่งหมื่นห้าพันวอนใช่นะเนี่ย การตลาดเขาเก่งนะ เขาเอาลูกใหญ่ไว้ข้างบน เอาลูกเล็กไว้ข้างล่าง อือหือ นี่ นี่ข้างบนนะ อันนี้ข้างล่าง ความแตกต่าง ร้ายนักนะ เกาหลีสไตล์ อืม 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 อร่อยจริงๆเลย อืม อร่อยไหมลูก ยินอาอร่อยไหม ตัวจ๋าอร่อยไหม ตัวจ๋าอร่อยไหมคะ อืม กินด้านนี้สิลูก เออ นั่นล่ะ กัดไปเลยลูก กัดไป ใช้ฟันหน้าเนี่ยแทะเอา เฮ้ย ไม่ขออนุญาตนะ เอาเปลือกทิ้ง เอ้ย ไม่ใช่ เอาใบมันทิ้งแล้วกันอะ มันยุ่งยากกับใบเหลือเกิน หนูจะกินใบ อืม โอ้ย จะติดคอ มา เปลี่ยนลูกดีกว่าอะ เอาลูกนี้ไปนะลูก ลูกนี้ถ้าจะอร่อย อือฮึ อ่ะ เอาไป ลูกใหญ่นะลูก อู้ใหญ่เต็มไม้เต็มมือนี่เห็นไหม ใหญ่แค่ไหนอะ เต็มไม้เต็มมือค่ะ อืม แม่กินของยุนอาย มันลูกใหญ่ไปเหรอลูก กัดไม่ได้เลยเหรอ อืม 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 อร่อยไหมคะ ลูกนี้อร่อยไหม เก็บให้ยุนอา ลูกใหญ่ๆ แม่กินลูกเล็กๆ ลูกใหญ่ไม่หวานเลยอะ ร้านนี้คือแบบ ไม่โอเคเลยนะ ซ่อนลูกเล็กไว้เยอะเลยนะ หมื่นห้าพันวอนนะ เอาไว้ข้างบน ลูกใหญ่ๆ เอาไม่กินละ ขยำเล่นแล้วแสดงว่านางอิ่มนมแล้วไง เออเพิ่งอิ่มนม นางก็เลยแบบเนี่ยไม่ค่อยกินเนี่ย ปกตินางกินเยอะนะอยู่นะ กินนะลูกนะ มัมมัม ไปกินมัมมัม มัมมัม โอ้เอาลูกใหม่ไปเรื่อยดิ ลูกเก่าดูดิ ขยำ หยุดอาลูก กินนะลูก เมื่อก่อนลูกยังกินได้เลย ทำไมเดี๋ยวนี้ลูกกินไม่ได้แล้ววะ ขยำนะแม่ไม่อยากกิน <laughs> มันแพงนะลูก กินเข้าไปกินให้มันหมดหมดเปลืองเนี่ย เปลืองตังค์ด้วยเนี่ย กินทิ้งกินขว้างไม่ได้นะยุนอาแพงด้วยนี่ โอเค เข้าใจนะลูก เงินหายากอยู่เด้ อืมอร่อยปะอร่อยปะ เดี๋ยวไปเอากล้วยมาให้นางกินด้วยดีกว่า เดี๋ยวแม่เอากล้วยให้นะ กินลูกนี้ให้หมด เดี๋ยวแม่เอากล้วยให้ ใกล้หมดแล้ว มันลูกใหญ่ไง ลูกใหญ่มาก <laughs> ลูกใหญ่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากล้วยกัน ตายละตายละเตะตังโต๊ะ เตะโต๊ะตัง <laughs> ผ้าคลุมเป็นไง ผ้าคลุมนี้แบบดีมากนะ พอกินเสร็จนะยกนางไปที่ซิงค์ล้างจานใช่ไหม ล้างล้างล้าง เทเอาสายยางล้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 างปาก ล้างมือ ล้างยาง ผ้ายาง กล้วยมาแล้วนี่ กินเข้าไปกินได้ <laughs> แม่เลยกินได้กินไปนะลูกนะ อ่ะลูก กินได้ก็เป็นของลูกอ่ะ อิ่มแล้วเหรอลูกอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มแล้วเหรอ เพบุลาละ ปฏิเสธนะไม่กินละอิ่มนางกินนมเยอะแล้วไงกินนมขวดเบลอ ลูกไม่กินคือแม่ต้องกิน อืม อืม ถือโอกาสได้กิน ผลไม้ไปด้วยไปกินไปกับลูกด้วย จะหมดละลูกหนึ่งก็จะหมดละลูกใหญ่อยู่เด้อ ลูกเท่ากำปั้นยุนอานี่ ยุนอากำปั้นน้อยๆ อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มไหมอิ่มแล้วเหรอ <laughs> ทำไมกูคุยกับลูกรู้เรื่องวะ <laughs> อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเหรอ ใช่ปะ หนูอิ่มแล้วใช่ปะ อืม นี่ลูกใหญ่ๆนี่ล้างหน้า แต่เสื้อในตก เพบุลล่ะเพบุลล่ะใช่ไหมสีหน้าแบบนี้นะคะอากาศแบบนี้ก็คืออิ่มแล้วแน่นอนค่ะเฮ้ ไปไปล้างเดี๋ยวจับไปล้างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างกัน นี่ล้างนะ เปิดน้ำเลยล้างแบบนี้เลย สบายสบายค่ะ ไม่ต้องเลอะเทอะเต็มไปหมดนะคะ <laughs> กางเกงไม่ใส่อยู่ มาล้างมือไปด้วยนะ ล้างมือข้างนี้ค่ะลูกข้างนี้ค่ะ ล้างปากค่ะปากนะ ล้างมือ โอเคไหม ค่ะไอ้ดีมากเลยเนี่ยมีกันเปื้อนดีมากเลย นี่นะคะเป็นสายอยู่ด้านหลังเนี่ยแกะออก ไม่ต้องคอลูกก็ดึงออกง่ายๆ เรียบร้อยจ้ะตากได้เลย ตากได้เลยตามใจชอบไป Let's go <laughs> อุ้ยทำไมแก้มยังเป็นสตรอเบอรี่อะล้างไม่เอี่ยมเหรอ ไปล้างใหม่